วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกนะคะในการท่องแม่สูตรคูณโดยการใช้แก้วนะคะท่องสูตรคูณกับตัวเลขซึ่งครูมีตัวเลขให้นักเรียนตั้งแต่0ถึง9เราฝึกวันนี้เป็นวันที่3นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกท่องนะคะแม่2 3 4และ5นะคะเราจะเริ่มโดยการให้นักเรียนนะคะฝึกท่องและก็ก่อนจะท่องนักเรียนต้องสังเกตตัวเลขก่อนนะคะว่าตัวเลขนะคะที่ครูให้ในแผ่นนั้นมีทั้งหมด0ถึง9ตำแหน่งแต่ละตัวเลขนี้อยู่ที่ไหนบ้างตอนนี้ให้นักเรียนนะคะยืดตัว ให้ใช้สายตามองนะคะที่ตัวเลขก่อน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราก็จะเริ่มนะคะ พร้อม ตอนนี้นักเรียนนะคะใช้สายตามองและดูแล้วยังมีพี่โอมนะคะ10มาจากไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโดยการใช้แก้วนับตัวเลขก่อนนะคะ เตรียม จับแก้ว เริ่ม0โอเคนักเรียนได้แล้วตอนนี้วางแก้ว กอดอก เราจะเริ่มที่แม่2ก่อนนะคะ จับแก้ว เริ่ม2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 10 2 9 10 8 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 5 3 6 10 8 3 7 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60โอเค เยี่ยมมากวางแก้ว กอดอก เดี๋ยวเราจะไปต่อลองแม่ที่ง่ายนะคะแม่10ดูนะคะว่าแม่10เริ่มเป็นเลข2หลัก3หลักเราจะทำยังไงค่อยๆไม่ต้องรีบนะคะ พร้อม จับแก้ว 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น110 11เป็น110 10 12เป็น122